คุยเรื่องสมะสีสีสี่จำพวกสักหน่อยอาจารย์นะ
ครับ
สมะสีสี
สมะสีสีสี่จำพวก สมะสีสีที่แปลว่า ท่านผู้ที่ บรรลุ สมะสีสีแปลว่ามีมีศีรษะคือกิเลส
ครับ
ถูกละไปถูกตัดไป ขาดไป มีกิเลสคืออวิชชาต้นนะฮะถูกทำลายไปพร้อมด้วย
ครับ
พร้อมด้วยโรคบ้างเวทนาบ้างพร้อมด้วยอิริยาบถที่ตั้งใจไว้บ้าง
ครับ
พร้อมด้วยชีวิตบ้าง นะฮะเป็นว่าพวกที่หนึ่งโรคะสมะสีสี
อะไรนะฮะ
โรคะ
โรคะ
โรคะสมะสีสี
โรคะ
โรคเนี่ยครับ
ครับ
โรคเนี่ย โรคะสมะสีสีท่านผู้สำเร็จ อรหัตผลพร้อมด้วยหายโรค
อืม
อ๋อ
ท่านเรียกว่าโรคะสมะสีสี
ครับ
สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยหายโรค และก็พวกที่สองเวทนาสมะสีสี ท่านผู้สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยสิ้นทุกขเวทนาทางใจ คือเคยมีทุกข์ทางใจอย่างแสนสาหัส แล้วก็หาทางออกด้วยการปฏิบัติธรรม
ผู้ที่บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วย ดับทุกขเวทนาสิ้น
สิ้น สิ้นทุกขเวทนาทางใจ
สิ้นทุกขเวทนาทางใจ
ทางใจครับ คือเคยเคยมีทุกข์ทางใจอย่างอย่างหนัก แล้วก็หาทางออกด้วยการปฏิบัติธรรม
ครับ
พอปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วย ทุกขเวทนานั้น
ครับ
สิ้นไป
ทุกขเวทนาไปความเดือดร้อนใจอะไรอะไรนี่
ครับ
กลายเป็นเย็นไปเลย
ครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเวทนาสมสีสีนะครับ
ครับ
อีกพวกหนึ่งท่านเรียกว่าอิริยาปถะสมสีสีอิริยาบถนะครับ
ครับ
ท่านที่กำหนดใจว่าจะอยู่ด้วยอิริยาบถใดแล้วจะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ จนกว่าจะได้สำเร็จอรหัตผล และได้สำเร็จตามประสงค์ อย่างนี้เรียกว่าอิริยาปถะสมสีสี สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยอิริยาบถที่ตั้งใจไว้ เช่นพระพุทธเจ้าที่ทรง
ครับ
ตั้งพระทัยว่า จะไม่ลุกจากที่นั่ง ถ้ายังไม่ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ท่านก็ได้สำเร็จนะฮะ
ครับ
ทีนี้ข้อสุดท้ายข้อสี่นี้ได้ยินกันบ่อยนะครับ ชีวิตสมสีสี
อืม
ท่านผู้ได้สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยสิ้นชีวิต นะครับ
ครับ
ชีวิตสมสีสีอันนี้จากจากอรรถกถาสังยุตตนิกายนะครับ อ้างในสารัตถสังคหะ คัมภีร์สารัตถสังคหะเอามาอ้างแต่ว่าต้นต้นต่ออยู่ที่อรรถกถาสังยุตตนิกาย
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ผมก็นำ เรื่องเล็กๆน้อยๆมา
ทีนี้ในในข้อที่สี่ที่บอกว่า ชีวิตสมาธิสีผู้สำเร็จพระอรหัตผลพร้อมด้วยสิ้นชีวิตเนี่ย
ครับ
มีตัวอย่างไหมครับอาจารย์
มีหลายตัวอย่างนะครับเช่นพระโคธิกะนี่ก็
อ๋อ
ได้ยินกันอยู่นะฮะ
พระโคธิกะที่ว่าถูกวัวขวิดใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
น้ำมันพายะ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พระโคธิกะ
พาหิละทารุจิริยะ
ที่ท่านเป็นโรค
ครับ
เป็นโรคเรื้อรังแล้วท่านก็ได้ฌานแล้วก็เสื่อมเพราะฤทธิ์ของโรคได้ฌานแล้วก็เสื่อมเพราะฤทธิ์ของโรคท่านในที่สุด
อ๋อ ครับ
ท่านบอกว่าคติของปุถุชนไม่แน่นอนนะฮะ
ครับ
มันอาจจะไปอบายก็ได้เพราะฉะนั้นทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วก็ฆ่าตัวตายซะดีกว่าตอนที่ฌานยังไม่เสื่อม
ครับ
อย่างน้อยก็ได้ไปพรหมโลก
อ๋อ
แต่ว่าพอท่าน จ่อมีดโกนเข้าไปแล้วท่านก็ได้สำเร็จ อรหัตผลพร้อมด้วยการพร้อมด้วยสิ้นชีวิต ท่านฆ่าตัวตายจริงๆ
ครับ
แต่ว่าได้สำเร็จอรหัตผลด้วย
อ๋อ
อันนี้เรียกว่าชีวิตสมสีสี
ครับ
ทีนี้มีอีกองค์หนึ่งคือพระชนะ ไม่ใช่ชนะที่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
พระชนะอีกองค์หนึ่ง ไม่ใช่คนติดตามพระพุทธเจ้า
ครับ
เอ่อเจอขี่ม้าอะไรนะไม่ใช่ ท่านเป็นโรคเรื้อรังเหมือนกัน แล้วท่านก็ คิดว่า ฆ่าตัวตายเสียดีกว่า ระหว่างที่เราบำเพ็ญสมณธรรมอยู่นี้
ครับ
แล้วท่านก็กราบเรียนพระสารีบุตรว่าท่านจะฆ่าตัวตายแล้วพระสารีบุตรก็เทศนาสั่งสอน เรื่องขันธ์ห้าเป็นทุกข์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรเป็นทุกข์ อย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็บอกว่าท่านสารีบุตรขอรับผมก็ทราบหรอกเรื่องเหล่านี้เพราะผมก็อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามานานเหมือนกัน แต่ผมจะฆ่าตัวตายโดยประการที่จะไม่ให้พระพุทธเจ้าติเตียน ทีนี้พระสารีบุตรได้ฟังอย่างนั้นก็ไม่ทราบจะทำยังไงก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ว่าเวลาเนี้ยพระชนะนำมีดโกนมาแล้วกำลังจะฆ่าตัวตาย
ครับ
พระผู้มีพระภาคจะทรงอนุเคราะห์อย่างไรก็ขอได้โปรดเถิด พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอ้าวก็ พระชนะก็พูดกับสารีบุตรแล้วไม่ใช่หรือว่าเขาจะฆ่าตัวตายโดยประการที่จะไม่ให้เราติเตียน
ครับ
ก็เลยตรัสกับพระพระสารีบุตรว่า เราติเตียนผู้ที่ทำลายชีวิต ทำลายชีวิตนี้แล้วก็ทำลายกายนี้แล้วก็ไปถือเอากายใหม่
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าทำลายกายนี้แล้วไม่ไปถือเอากายใหม่เราไม่ติเตียน
ครับ
ว่าอย่างนั้น
อืม
ครับ
ไม่ติเตียนแต่ว่าไม่เกิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ถือโอกาสใหม่ก็คือไม่เกิดอีก
ครับ
อืม
ก็ไม่ติเตียนในที่สุดก็พระตกลงพระชนะก็ฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จไปห้าม
ครับ
อืม
อ่าไม่เสด็จไปห้าม
แล้วก็บรรลุใช่ไหมท่านอาจารย์
บรรลุครับได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
อ๋อ ก็ไม่เป็นบาป
บรรลุก่อนบรรลุก่อนก่อนตายใช่ไหม
พร้อมกับ พร้อมกันนะ
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยอ๋อ
พร้อมกัน พร้อมกัน
ฮะ
พร้อมกับสิ้นชีวิตท่านว่าชีวิตสมาธิสี
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แล้วในกรณี พระพุทธบิดา พระเจ้าสุโธทไม่ทราบว่า
พระเจ้าสุโธทนะนี่ทรงอาพาธครับ
ฮะ
อืม
อาพาธสิ้นพระชนม์อาพาธแต่ก็ได้สำเร็จอรหันต์อรหัตผลก่อนที่จะ สิ้นชีวิต
เอาก่อนใช่ไหมฮะไม่ใช่พร้อมกันใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ไม่พร้อมฮะ
อ๋อครับ
ก่อน
ครับ
นี่ท่านแปลว่าได้สำเร็จอรหัตผลในเพศฆราวาส
พระฆราวาส
ในขณะที่เป็นกษัตริย์อยู่นั่นเอง
ครับ พอได้อรหัตผลแล้วถึงจะนิพพาน
ครับ
อ๋อไม่ใช่นิพพานพร้อมกับ พร้อมกับ
ไม่ไม่ใช่ครับ
พร้อมกับสิ้นกิเลส
ไม่ใช่ครับ
อ่าครับ
ไม่ใช่
คุณ
ได้สำเร็จก่อน
มีผู้